ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ หนึ่งสี่ ค่ายทหารพรานลาดย่านะคะ ได้เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมในการปฏิบัติการของกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณแนวชายแดนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเน้นย้ำนโยบายของนายกรัฐมนตรีเรื่องความถูกต้องและความสุจริต เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ฐานปฏิบัติการบ้านคีรีล้อม ร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ตำบลช้างแรก อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันเอกวัด อุบลเดชประชารักษ์ ผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ หนึ่งสี่ ค่ายทหารพรานลาดย่า พร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังพลร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ฐานปฏิบัติการบ้านคีรีล้อม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานและสถานการณ์ตลอดจนปัญหาและอุปสรรค และได้มอบผ้าห่มให้กับกำลังพลทหารพรานที่ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง พร้อมให้นโยบายและขวัญกำลังใจแก่กำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยเน้นย้ำในเรื่องของการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผิดกฎหมายในพื้นที่ชายแดน การตัดต้นไม้ บุกรุกพื้นที่ป่าตามนโยบายของรัฐบาล จากนั้นได้ร่วมปลูกต้นไม้กับเจ้าหน้าที่ป่าไม้และผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ด้วย